เราต้องมาเจ็บปวดในวัยที่แบบขนาดนี้เลยเหรอ มันมีช่วงเวลาหนึ่งครับผมที่เราแบบโมโหนะ เออทำไมต้องมาเป็นเรา ทำไมต้องมาเป็นครอบครัวเรา รู้สึกว่ามันมีปัญหาขึ้นเกิดขึ้นรอบตัวเลยอะครับผม อย่างที่เรามองไปด้านซ้ายเห็นยายที่นอนป่วยอะครับ
พัฒน์
แล้วก็ด้านขวาคือเห็นตาที่เดินไปอย่างไร้จุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กวัยขนาดนี้ครับผมจะต้องมารับมีความรับผิดชอบอะไรขนาดนี้ครับตอนที่แม่คลอดน้องออกมาครับผมน้องคนสุดท้องคนที่สี่ประมาณสี่สิบวัน แม่ก็เสียชีวิตครับผมแม่เสียตอนอายุหกขวบครับผมก็คือประมาณปหนึ่งครับผมจากนั้นก็มาใช้ชีวิตกับตากับยายแต่ว่าพ่อก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็นานๆที่จะกลับมาแล้วก็หลายปีต่อมาพ่อก็มีครอบครัวใหม่ครับผมตากับยายก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพ่อแม่คนหนึ่งเลยที่ support เราในเรื่องต่างๆมากมายพอเวลาผ่านมาหลายๆสิบปีอะครับผมเกิดเหตุการณ์ยายล้มที่ห้องน้ำอะครับผมจากนั้นก็พาไปส่งโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเส้นเลือดในสมองตีบอะครับผมจากนั้นแขนขาก็เริ่มชาแรกๆก็ทำกายภาพบำบัดให้แกจนผ่านไปเป็นปีก็อาการไม่ดีขึ้นก็เลยป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกไปเลยเรายังไม่พร้อมอะเรายังไม่มีแผนและไม่มีความคิดที่แบบเตรียมมารับมือกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เลยครับเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตในระดับหนึ่งครับผมต้องมาสลับบทบาทจากเด็กมาต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมาดูแลผู้สูงอายุอะครับผมตอนที่ยายเริ่มป่วยผมอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ครับผมก็คือเป็นช่วงของการเข้ามสี่กับมห้า หลังจากหนึ่งเดือนจากนั้นมาครับผมตาก็มีอาการทรุดก็คือ หลงลืมไปเลยครับผมบางวันนะครับผมก็คือแกหายไปจากบ้านเลยต้องตามหากัน พออาการเริ่มหนักขึ้นทุกวันนะครับเราเลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นจะต้องสร้างกรอบให้แกอยู่คือเป็นการเอา พาแกเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้แกออกไปข้างนอกเพราะว่าอย่างแน่นอนว่าไม่มีใครดูแลแกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กวัยขนาดนี้ครับผมจะต้องมารับมีความรับผิดชอบอะไรขนาดนี้ถ้าคิดกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกันนะถือว่านี่เป็นบทบาทที่มันมากกว่าคนอื่น มันเป็นความรับผิดชอบที่มันเพิ่มมากขึ้นกว่าเด็กวัยเดียวกันนะครับผมที่นอกเหนือจากการเรียนหรือว่าการออกไปเล่นกับเพื่อนบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เวลาตรงนั้นเราได้หายไปเพราะว่าเราต้องมาโฟกัสกับตากับยายที่ป่วยครับผม ตอนที่ตากับยายป่วยไล่เลี่ยกันเนาะตอนนั้นก็คือ มันเป็นช่วงที่เราต้องเตรียมสอบเตรียมอะไรหลายอย่างอะครับผมมันก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับผมก็รู้สึกแย่รู้สึกแบบชีวิตที่เราเตรียมมาครับผมว่าใฝ่ฝันว่าจะก้าวไปแบบนี้แต่ว่าต้องมาก้าวช้าลง หรือว่าต้องมาทำอะไรหนักขึ้น เราไม่ได้เตรียมความพร้อมกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับผมในชีวิตที่เราไม่ได้คิดไว้เลยในหัวเราคือตอนนั้นก็โฟกัสแค่เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตตามเด็กทั่วไปอะครับ วันหนึ่งเรามาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ มึนงงก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงครับ มันมีช่วงเวลาหนึ่งครับผมที่เราแบบ โมโหนะเออทำไมต้องมาเป็นเราทำไมต้องมาเป็นครอบครัวเราก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไม เขาต้องมาเลือกเราให้เป็นแบบนี้ครับ ในยามวิกฤตคือเรามองไปข้างหลังอะครับว่าข้างหลังก็คือเป็นแรงผลักดันให้เราอะครับว่าจะต้องสู้ต้องแกร่งแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้อะครับเราเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามมากพอแล้วก็จะทำมันได้ครับผม พอตากับยายเสียเราก็ต้องเตรียมสอบทำให้เราต้องมานั่งคิดอย่างเช่นคิดถึงแกในห้องสอบอะไรประมาณนี้ครับผม ความรู้สึกสูญเสียครับผมมันยังไม่จางหายแต่ว่าเรายังยังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่ครับผมกับการที่เราต้องปลีกตัวออกไปใช้ชีวิตคนเดียวอะครับมันรู้สึกเหงามันรู้สึกแบบ ขาดกำลังใจ แล้วก็ต้องมารู้สึกแย่กับการที่เพิ่งสูญเสีย ไปอะครับผม เวลาที่เราคิดถึงหากเรามีโอกาสนะครับผมแล้วก็จะเข้าวัดไปทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแกบ้างครับผม
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มายังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
ตปาริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ถ้าเป็นช่วงที่ยังแกยังมีชีวิตอยู่เนาะถ้าเรารู้สึกไม่ดีอะครับผมเราไปยืนหรือว่าไปนั่งอยู่ข้างแกครับผมขณะที่แกกำลังนอน แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวให้แกฟังอะครับผมมันอาจจะมีทั้งเรื่องดีหรือไม่ดีอย่างน้อยแกก็ฟังแล้วก็ยังบอกเราด้วยการ ตอบสนอง ด้วยการบีบมือเราเนี่ยครับผมก็เป็นการโอเคแกรับรู้ปัญหาแล้วก็พยายามจะบอกเราว่าสู้ๆนะอันนี้มันก็เหมือนเป็นการที่ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียวครับ ใช่ยังมียายอยู่ข้างๆที่เป็นแหล่งกำลังใจให้กับเรา หลังจากที่ไม่มีตากับยายที่ให้กำลังใจเราแล้วครับผมนอกจากเราจะบอกตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองก็ยังมี พ่อที่ตอนนั้นติดต่อเข้ามาครับผมแล้วก็เราได้คุยแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้แก่ บิดามารดาตายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านจงมารับเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าแกแข็งแรงแล้วก็ดูแลเราแบบได้นานกว่านี้ครับมาถึงคุณภาพชีวิตเราก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ พอที่เราแบบมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วการที่เราต้องมองย้อนมาดูแลท่านนะครับผม ก็อาจจะดูแลได้ดีมากกว่านี้ ถ้ามองย้อนกลับไปอยากเปลี่ยนในเรื่องของการดูแลตากับยายครับที่อยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมถ้าเราแบบทำได้ดีกว่านี้ครับผม สุขภาพแกอาจจะอยู่ได้ ยืนยาวมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของต้นทุนชีวิตแบ็กกราวด์ครอบครัวครับผมที่แตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของการเลี้ยงดูที่เราเติบโตมากับตากับยาย แล้วก็เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวครับผมที่ไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองว่าโอเคเราก็อาจจะต้องสู้มากกว่าคนอื่นหน่อยปลายทางเราอาจจะเหมือนกันก็ได้ ผมก็คิดอยู่คนเดียวครับว่าเราจะ ต่อไปยังไงอะครับผมเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาอะในเมื่อเสาหลักของเราอะ ได้ล้มไปแล้วอะครับผมแล้วก็ได้แค่มองดูแล้วก็หาหนทางที่แบบ เราจะหาเงินจากไหนมาจุนเจือครอบครัวหาเงินจากไหนมาแทนที่ตรงนั้นนะครับผมที่มันได้เสียไป ตอนนั้นก็อาจจะมองหาเพียงแค่การหารายได้อะครับผมที่จะจะเข้ามา อาจจะช่วยงานปู่ ป้าแถวบ้านหรือช่วยงานคุณครูที่โรงเรียนอะครับผม ก็อาจจะได้เป็นเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาช่วยเหลือครอบครัว ตอนนั้นปู่ชวนไปเกี่ยวหญ้าคาครับผมก็ไปกับแก ก็ไปช่วยแกแล้วก็สานหญ้าคาขายครับผมหลังจากที่แกขายได้แกก็จะแบ่งค่าขนมมาให้ แล้วก็นำไปใช้จ่ายในครอบครัวทั้งเรื่องโรงเรื่องยาแล้วก็เรื่องของการศึกษาของเราอะครับผมก็มีการแบ่งเป็นส่วนไว้ ส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังมีคุณค่าครับเรายังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่จะทำให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยใน ชีวิตของเพื่อนวัยเดียวกันก็ตาม ในเรื่องของโอกาสก็คือเชื่อว่ามันพิเศษขึ้นมาในชีวิตมันทำให้เราประสบถึงจุดหมายปลายทางเร็วมากกว่าการที่เราใช้ชีวิตเดิมๆอะครับผม
น้ำคุณแม่ก็ปล่อยเหมือนกับว่า
เราโชคดีในเรื่องของเราได้รับทุนการศึกษานั้นว่าทุนการศึกษาก็นำมาใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษามันก็นำมาต่อยอดนะครับผมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้มันดีขึ้นหากเรามีการศึกษาแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับผมมีความรู้แล้วก็นำมาจุนเจือครอบครัวเพิ่มได้มากขึ้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นเป็นยังไงลูก
คิดว่าน่าจะมาช่วยอาจารย์ดีกว่า
เอาสำลีใส่ก็ได้
ถ้าไม่มีโอกาสตรงนั้นเลยก็การใช้ชีวิตก็น่าจะลำบากกว่านี้แน่ๆโอกาสที่เราจะทำได้อาจจะเป็นแค่การแบบเรียนแล้วก็แข่ง ทุนการศึกษาหรือการปรึกษาอาจารย์แนะแนวอะครับผมที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในตอนนั้นเพื่อหาแนวทางว่าเราสามารถหาช่องทาง ทุนการศึกษาเพื่อจะไปเรียนต่อตรงไหนได้บ้างอะครับครับผมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เราแสวงหาโอกาสให้กับตัวเองครับ ตอนนี้ก็คือจบการศึกษาแล้วคือเป็นสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มอบโอกาสตรงนั้นให้เราอะครับผมทำให้ เราประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนว่าเราจะเป็นผู้ให้โอกาส ต่อไปครับผม ระหว่างทางที่เราได้จะเดินทางมาถึงเป้าหมายที่เราวางไว้อะครับผม มันก็มีอุปสรรคหลายอย่างที่มันต้องเจอในแต่ละวันนะครับ มันท้าทายในเรื่องของความคิด การเปลี่ยนชีวิตของเรา ณเวลานั้นนะครับผมก็คือเวลาส่วนใหญ่เลยเลยคือเราอยู่กับการดูแลตากับยายซะส่วนใหญ่ แล้วก็การเรียนในโรงเรียนนะครับผม ตอนเด็กเราก็ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มันจบแล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่ ทำนี่เร็ว ความฝันที่เราวางไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตากับยายจะล้มป่วย ฝันอยู่แล้วว่าประกอบอาชีพอะไร ตั้งใจเรียนยังไง ทำยังไงถึงจะไปถึงจุดหมายตรงนั้น แต่พอตากับยายล้มป่วยทำให้ความฝันมันก็ยังมีอยู่แน่นอนครับผม แต่มันอาจจะเลือนลาง นั่นก็หมายความว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ หรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็ได้ จากวันนั้นนะครับมันเป็นบทเรียนว่าโอเคถ้าเรามองแค่ปัจจุบันโดยไม่มีการวางแผนอะไรเลยอะครับเหมือนกับว่าชีวิตเราต้องก้าวไปแต่ละวันโดยแบบไม่มีอะไรเลยไม่มีจุดหมาย ก็คือมันไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างเลยอะครับผมซึ่งมันต่างจากปัจจุบันที่เราได้รับการศึกษาได้รับอะไรมา มันทำให้เราต้องใช้ชีวิตต้องมีแบบแผน พอมีแบบแผนก็คือมีการกำหนดเป้าหมายไว้ที่ชัดเจนนะครับผมตอนนี้ปัจจุบันก็พยายามทำงานเก็บเงินสักวันหนึ่งหากได้เป็นก้อนใหญ่หรือที่เพียงพอแล้วก็ อาจจะไปลง เป็นบ้านสักหลังไว้ที่บ้านเกิด Welcome to นันทพงศ์ speaking. Did you receive the order yet?
ตอนนี้เป็น Customer Service ครับผมแผนกต่างชาติ บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับผม
Is that the Pahonyothin Road? Right, so let me repeat the order คุณ Andrew right now you
หน้าที่การรับผิดชอบตรงนี้ครับผมก็คือให้ความช่วยเหลือของลูกค้าต่างชาติ ในการตอบแชท Facebook หรือว่าการคุยโทรศัพท์ หรือว่าการตอบอีเมลหาลูกค้าครับผม
So right now do you have another phone number besides
ชีวิตมันดีขึ้นตอนที่แบบว่าเราพอเรามีงานมีอาชีพ
Yes, I
เรามีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น
zero eight
คุณภาพชีวิตเรามันดีขึ้นกว่าเดิมอะครับผมจากที่เรา
two five zero. So right now you're calling from zero nine three
ขัดสนใน เรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นผลลัพธ์มาจากการที่เรามีความพยายามตั้งแต่ต้นตอนนั้นมา
seven
ความพยายามในชีวิตที่ผ่านมาครับผมมันทำให้เรารู้ว่าเราแข็งแกร่งเราพบอะไรมามั่ง และก็เราจะพยายามต่อไปยังไงมั่งเพื่อให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับผม มันสะท้อนเห็นว่าจุดหมายเราอะสำเร็จไปแล้วนะขั้นหนึ่ง แล้วก็มีการวางอีกขั้นไปเรื่อยๆอะครับ เมื่ออยู่ผ่านความลำบากนี้ไปแล้วอะครับผม ความลำบากที่มันมากขึ้นกว่านี้เราก็อาจจะมองผ่านมันง่ายๆ เนื่องจากเรามีประสบการณ์ มีบทเรียนตรงนี้แล้วอะครับ คือเรามองเห็นว่าตัวเองอะ แข็งแกร่งแล้วก็ มองว่าต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายที่แบบต่อสู้กันมาด้วยอะครับ ทำให้เรามาถึงจุดตรงนี้ได้
ในใจโชคชะตาว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นคนอื่นทำไมจะต้องมาเป็นเรา เวลาคิดจะออกนอกลู่นอกทาง
ตอนที่แกพูดได้แกก็บอกว่าฝากดูแลน้องๆแทนยายด้วย ผมไม่ทิ้งน้องๆแน่นอน ผมจะดูแลอย่างเต็มที่ มีช่วงหนึ่งที่พูดกับยายว่าจะไม่ทอดทิ้งน้องๆ จะดูแลน้องๆแทนยาย ถ้าปัจจุบันนะครับผมคำพูดนี้เราได้ทำอะไร ไปแล้วมั่ง แน่นอนครับผมในเรื่องของค่าใช้จ่ายของน้องที่น้องต้องใช้ในแต่ละวัน แล้วก็มีการส่งให้น้อง แล้วก็ทำให้น้องมี มีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ อย่างที่เราเคยให้สัญญากับยายไว้เนาะ มาตอนนี้เราก็ทำได้แล้วก็เท่ากับว่า เราเปรียบเสมือนยายที่ดูแลเขามันเป็นตัวแทนของยาย ตอนที่ตากับยายป่วยก็ช่วยกันดูแลแกสองคนนะครับ ผมอาจจะป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาแกครับผมแล้วก็น้องก็จะช่วยซักเสื้อผ้า ตากับยาย ก็อาจจะมีพูดคุยกันบ้างเรื่องการให้กำลังใจกันในในสถานการณ์ตรงนั้นนะครับผม เฮ้ย สวัสดี มานานยัง แต่พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาทำงานใช้ชีวิตจริงๆกันสองคนหลังจากที่ตากับยายเสีย แล้วก็มีพูดคุยทักหาถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างครับ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยทุกเรื่องครับ ปัจจุบันตอนนี้น้องก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับผมก็อาจมีเวลาว่างก็นัดแนะเข้ามาหากันนัดเจอกัน อ๋อ
ตอนที่อยู่บ้านที่บุรีรัมย์ก็ดูแลตามปกติ แต่ตอนนี้มาทำงานที่กรุงเทพ พี่พัฒน์ทำอีกที่นึง หนูทำอีกที่นึง ก็ยังเป็นห่วงกันมากกว่าเดิมค่ะ
ผมมันเป็นมุมมองที่แบบเรามองไปเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับผมในณช่วงเวลานั้นเรื่องราวของเราอะเราก็กลับมองว่าเออเราเราก็แข็งแรงนะ เราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่าง เราก็สู้เหมือนกันนะ เรามองว่าเขาต้องมารับบทบาทอะไรอย่างนี้ในชีวิตทั้งๆที่เขาแบบมีโอกาสอะไรมากมาย แต่เขาเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่กับมันไปอะครับผมมันหนักนะครับที่แบบเราจะต้องมาสู้กับบทบาทชีวิตอะไรในแต่ละวัน ก็บอกว่าคนเรามันจะแย่ไปตลอดเลยหรือเปล่ามันต้องมีสักวันนะครับมันมันยังมีพรุ่งนี้ อาจจะมองถึงอนาคตด้วยหรือเปล่าครับทำให้แบบเรามีกำลังใจในการต่อสู้ กับปัญหาตรงนั้นนะครับ แล้วก็มองย้อนไปในอดีตเราอะครับเราผ่านตรงนั้นมาแล้วอะเราก็ แกร่งที่จะแบบต่อสู้กับปัญหาใหม่ๆขึ้นนะครับ